Okay, check, yeah, huh. Okay, okay, check, yup, T two T motherfucker. Okay, hey, yup, hey, hey, hey.
T two T motherfucker. Hey, yeah, okay,
ขอโทษที่มึงอาจจะทำมึงโยกแต่เพลงกูด่าพวกมึงก็ยังโคตรถ้ามึงไม่ดีกันในหมดกูก็พอมันก็เฮียนะมึงเฮียกันทั้งโคตรควรเอาเป็นระบาดแต่เกลำไม่ใช่สะบดพามภาษาไทยเละจบแล้วก็สะกดบ้างว่าทำมันดีหน่อยเพิ่งบอกสลดว่าถ้าเพลงกูทำมึงเจ็บขอโทษดีกูก็หกล่างแฟนมึงแน่นอนในเวลาผมอยู่แล้วออกว่าสดแล้วแนวนี้กูแนะนำให้พวกจดบ้างเพื่อนมึงไหนเจ๋งมึงก็ตบบ้างกูให้หมดเลยจะลงหลับพอดีกูสตบยากมึงได้กันแค่เดียวตัวบอกก็สดมากเพื่อนมึงเอาดิเจอกูมึงลากศพรู้ว่าเพื่อนอีกคนนึงอยากไปตบบ้างกูมึงก็ดีขยับใกล้ๆมึงหน้าตบตรงมึงกี่ตัวมันลงพอดีกูตบยากกูมึงนั่งแกงมึงกลืนไม่ลงแพ้ตั้งแต่ที่บ้านแล้วเสือกไม่ปงคำมึงดีกว่าโทษทีไม่ดียังไม่คมแค่เดินไปหน้าบ้านมึงเดินไม่ตรงกูเข้ามาเสร็จแล้วเลือดมันละเลงแต่พวกมึงใครหมดแล้วแต่ละเพลงกูใช่ยังไม่อยู่ในวัยคือกระนองเก็บดิวครีมที่ท้าตีถ้าต่อยสัตว์กูใช่นักเลงกูเข้าจะอยู่ในวัยที่สังคมนี่กล้าวัดเก่งกับลุงไม่กล้าตัวสัตว์ป๊อตไม่คนร้องไห้เสือกตัวมันแล้วไม่น่ารักตัวตรงไม่กล้ามึงคงจะกลัวน็อกกูไม่อยากพูดพวกขี้แพ้สงสารมึงให้โตมาแล้วลูกขี้แย่มึงจะกูเป็นแค่ทองปลอมกูทองแท้แค่เดินใกล้สัตว์มึงก็ร้องแล้วทำไมเป็นเรื่องว่ามึงไปฟังพี่กันพร้อมแล้วกันเดินไปฟังพี่แต่มึงคงจะพร้อมแพ้กูเดินเตะแล้วเหยียบมึงก็เลยเป็นขี้แล้วนะสัตว์ขี้แฉะเย็ดแม่